แผลเริ่มตกสะเก็ดแล้ว
ใส่ให้ได้
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนชุดลูกเปลี่ยนชุดทำแผลดูแผลแม่ดูแผลหน่อย น้องเริ่มคันแล้วยัง เริ่มคันแล้วใช่ไหม มันเริ่มตกสะเก็ดแล้วไงแห้งแล้วเริ่มแตกแล้วไหนแม่ดูที่ขาดิ ครับเดี๋ยวแม่ถ่ายให้แม่ดูที่ขาก่อน อันนี้เม็ดตุ่มนี่ตุ่มขึ้นใหม่นะ ใส่เองได้ไหมคะลุง
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอคะเดี๋ยวแม่ดูแผลข้างหลังดิลูก นี่ใช่ไหมเมื่อคืนที่น้องบอกว่าเริ่มคันแล้วนี่คือเริ่มแผลตกสะเก็ดแล้วเริ่มแห้ง ให้ลูกเหรอ แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะแต่ที่หัวนี่ที่หัวเม็ดเป้งๆเลย หายเร็วๆครับอยากกินยาฆ่าเชื้อกันอีก เอาลูกอ่ะ ดึงครับถือเองเลยครับถือเองเลย เก่งมาก เอาลูกอ่ะ ดึงครับ เก่งมากเลย เอาลูกอ่ะมาแม่ปิดปิดเลย เอ้าอีจี้ก็ปิดปากเลย เออ โอเคไหมคะ <laughs>